กระทรวงสาธารณสุขเขาก็มาแนะนำข้อปฏิบัติเมื่อต้องกักตัว นะครับหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า แน่นอน งดออกจากบ้านทุกกรณี บางคนติดโควิด แจ้งที่ทำงานขอกักตัว สิบ วัน นะครับแต่ปรากฏไปดูปูไปดูมาไปโพสต์ใน Facebook อินสตาแกรมไปเต้นหลาเที่ยวสนุกสนานเฮฮาอยู่นอกบ้านเงี้ยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> และเว้นระยะห่างคนในครอบครัว นะครับกรณีที่กักตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็ต้องมีคนที่อยู่ในบ้านด้วยเนี่ยนะครับพยายามเว้นระยะห่างเขาหน่อย นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับและต้องไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่นด้วยนะ ของใช้เสื้อผ้าที่นอน ของใช้ในห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ย ต้องแยกเลย สวมแมสตลอดเวลา นะครับกลุ่มเสี่ยงติดโควิดนี่แน่นอนเป็นระยะแพร่เชื้อแล้วเพราะฉะนั้นต้องสวมแมสตลอดเวลา แยกห้องนอน นะครับโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีหลายห้องนะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามีห้องเดียวแล้วอยู่กันหลายคนเขาไม่ค่อยกักตัวหรอกนะแต่สมมติว่ากักตัวจริงๆแล้วก็ห้องนอนไม่พอเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องแยกนอนห่างจากคนอื่นเนี่ย สามถึงสี่ เมตรเป็นอย่างน้อย แต่ผมว่าคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> นะครับเออแต่ก็แยกกัน นะครับแยกห่างที่สุดอะ แยกห้องนอนได้แยกแต่ถ้าแยกไม่ได้เนี่ยบางทีแยกห่างกัน สามถึงสี่ เมตรแล้วก็มีผ้ามาขึงกั้นอีก นะครับแยกห้องน้ำ นะครับแยกเลยห้องน้ำนี่ชัดเจนสำหรับคนที่ติดเชื้อคนที่เป็นผู้เสี่ยงสูง ห้องน้ำสำหรับคนอื่นเนี่ยแยกแต่ บางบ้านบอกโอ้ผมไม่ได้รวยขนาดนั้น มีห้องน้ำห้องเดียว ใช้กันทั้งครอบครัวก็ได้ แต่พยายาม นะครับให้คนที่ติดเชื้อเนี่ยใช้คนสุดท้าย เขาบอกงั้นนะนี่ข้อแนะนำใช้คนสุดท้าย บางคนบอกจะไปรู้ได้ไง <laughs> บางทีบางทีก็ปวดก่อนนะพอปวดเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ารอคนอื่นปวดก่อนให้คนอื่นปัสสาวะอุจจาระให้เรียบร้อยแล้วเธอค่อยมาไม่ได้บางครั้งปวดก็ได้เหมือนกันก็เข้าแต่พอใช้ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วให้ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดถูล้างให้สะอาดล้างมือบ่อยๆก็ยังเป็นคาถามหานิยมของการป้องกันได้ทุกโรคนะครับดื่มน้ำ นะครับทานอาหารสุกสะอาด อาหารสุกเนี่ยมันป้องกันโควิดได้ดีเลยทีเดียวล่ะนะครับเพราะเชื้อโควิดเนี่ย อุณหภูมิประมาณสักหกสิบองศาห้านาทีก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ทิ้งขยะติดเชื้อให้ดี มัดถุงให้เรียบร้อยนะครับพวกขยะติดเชื้อเช่นนะครับแมสอย่างเงี้ยท่านผู้ชมหากมีอาการไข้สูงไอมากเหนื่อยแน่นหน้าอกหอบหายใจไม่สะดวกเบื่ออาหาร นะครับติดต่อแพทย์ทันที